ไม่มีฐานนี่
หาได้นะเว้ยเอาไม้มาเผาเอา เพราะกูขุดแล้วมันไม่มีเลย จะมืดแล้ววะ
ใกล้ละ
เดี๋ยวกูรีบกลับไป ไอ้เชี่ยหลอดอาหารหมดกูมีแอปเปิลอยู่ ไอ้เชี่ยแอปเปิลเพิ่มเยอะว่ะเพิ่มเยอะมากเลย
มันต้องเพิ่มเยอะอยู่แล้วไอ้
ตอนแรกกูนึกจะเพิ่มเท่าไอ้กินมันฝรั่งมีกินมันฝรั่งดิบอะ
เปิดได้ฮะ กูพยายาม manage อยู่
เมเนตนะ
โอเคกล่องตอนนี้เปิดไม่ได้เพราะงั้นได้แค่สองชั้น ทางเข้าเอาไว้อย่างนี้ก็ได้อ่ะ อ่าชั้นสอง จะเป็นเตียง เดี๋ยวกูทำทางออกฉุกเฉินให้ด้วยอ่ะ
จะมืดละ มีเตียงกี่อันอะ
สอง
โอเครีบนอนเลย จะมืดละ <coughs> เอาว่าไงบัดดี้คุง เป็นไงบ้าง
เออ
ว่าไงบัดดี้คุง
ทุกอย่างปกติดี
อืม
เออเกมนี่ภูมิใจนำเสนอ
อะไรวะ
ทางเข้าออกฉุกเฉินของกู
<laughs> แล้วถ้ากูเดิน
นี่เกม
ฮะ
นี่ เนี่ย
ของมึงไม่ใช่ของกูกูไม่มี double jump ไม่ใช่นี่
โอเคอย่างน้อยแล้วก็ ไอเกมเรามีเพื่อนบ้านวะ
เดินบ้านอะไรอีกวะ แป๊บนึงเผาไม้อยู่
เตาปรุงยาล่ะ ปล่อยให้บ้านมันโลนๆแบบนี้เนี่ยนะ
อือฮึ
ให้แยกของไหมจะแยกของไหม
อืม อยากแยกก็แยก เออเพราะกูลงไอ้นั้นมาเออถ้ามึงเอาเนื้อซอมบี้ไปรวมกันสี่ช่องแล้วมึงเอาไปเผามันจะได้เป็นหนัง
อ่าได้ เดี๋ยว
แต่อย่าหากินได้ไหม เนื้อผีอย่าหากินได้ไหม
เออเกมกูจะแบ่งเป็นประเภทไว้แล้วกันนะจะมีประเภทเกี่ยวกับของทั่วประเภทของไม้แล้วก็ประเภทที่เกี่ยวกับพวกแบบชั้นหนังสือของค้าฟแล้วก็จะมี ประเภทของอาวุธ
แล้วเรามีอาวุธกับชั้นหนังสือและของคราฟแล้วเหรอ
นะ แล้วก็จะมีกล่องหนึ่งที่มันจะเป็นของมัวๆที่มีหนังสือสองอันอยู่
อือฮึ
เดี๋ยวกูไปตัดไม้ช่วย อันหนึ่งเปิดเพลงอ่ะ
อืม
อีมาเดโมอากาศสุดหนีดื้อ กูต้องหามอนค่าเพื่อ รีฟิลดาบ ไอแดงๆในแมปนั่นคือเหี้ยอะไรวะ
อืมกูไม่รู้ ถ้ำไหนฮะ
เมืองเหรอ่ะ
อืม นี่
ลงเดี๋ยว
ทางลงนี่ทางลง
คีเปอร์ ไอ้ดาบแหก
ซ่อมเลย
ไอ้เกมเนี่ย มันซ่อมไม่ได้
เมนดิ้งสองนะมึง
เออซ่อมไม่ได้
ขึ้นไหม
นะ เกม อยากรู้ก็เอาไปดูเองอ่ะใช่ดาบมันฟังได้
มันก็มี mending มาซ่อมตัวมันเองอยู่ไม่ใช่เหรอ
โยนกลับมาเออเดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้เหี้ย ถ้าเกมทาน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  คนเร็วคนเร็ว
อือฮึ
เปิดกันแล้วคนแรก โอ้ยค่าสติลดค่าสติลดถ้าอยากเพิ่มค่าสติคือเราต้องอยู่ในที่สว่าง
แล้วก
หรืออยู่ใก็ล้ๆสัตว์
อืม แต่ถ้าฆ่ามันค่าสติแล้วก็ลดอยู่ดี
ใช่เพราะเหมือนเราทำลายสิ่งสวยงาม
สิ่งสวยงามที่มันเดินมากระแทกหน้ากูนั่นนะ <coughs>
เอานะ เอาเกมเอาแบ่งทอดให้
อืมไม่อยู่ตรงนั้น
เก็บผึ้งไว้นะถ้าจำไม่ผิดผึ้งมีประโยชน์นะ
อือฮึ
แล้วทำไมกูได้เพาโซสองอันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
อืมกูโยนให้มึง
มันมีเพาโซสองแบบไอ้เหี้ยเพาโซเอนชาร์กับเพาโซไม่เอนชาร์ไอ้สัส
เอ้าไอ้กูยังไม่โดนกูยังไม่ได้โยนให้มันเนี่ย เพื่อนหิวน้ำเพื่อน เพื่อน
เหล็กเหรอ
มีเหล็กอยู่แค่สองก้อนต้องใช้นั่นไปก่อน ใช้แก้วไปก่อน
นั่นนะเออเดี๋ยวกูหาเหล็กอีกก้อนหนึ่งมานะ เออครับแก้วแล้ว กลับบ้านนะครับแล้วเดี๋ยวกูไปหาเหล็กก่อน โอ้ดาบแม่งเบาลงแบบเยอะมากๆเลยเนี่ยเอ้ย
มึงยัง
แล้วมันไม่ซ่อมตัวเองเนี่ย
ก็มึงเอามันไปฟันอ่ะไอ้อย่างมึงไม่มีอาวุธซ้อนอ่ะอาวุธไปซ้อนมัน
ก็ใช่ไง มันเลยหิวไม่ได้แล้วตอนนี้มันก็หิว